กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็มาครับเหมือนเดิมครับ test เหยื่อกันนะวันนี้ก็มากับกบของ นี่ครับนี่ครับ นี่ฮะ ไม่ไม่บอกนะฮะรู้ๆกันอยู่นะนี่
ของ
มีชื่อบอกอยู่นะ โอเคครับมาลอง test เหยื่อกันดีกว่าว่าจะหมานอยู่หรือเปล่า เป็นไงครับไม้แรกเป็นไง ลองดูใหม่นะลองดูใหม่นะ
เอาละ
เหี้ยวะ ลบลบ
เกือบเข้าตาแล้วครับผมเมื่อกี้ วันหงายเลยนะครับผม
นะครับ
เอาละครับหมายสามครับผม
ไม้สามนะ ตุ้มไหมตุ้มไหม ไม่ตุ้มนะครับ มาลองกันดูใหม่ นะครับอ่ะ แผนกล้องไปแผนกล้องไปอย่าให้มืดนะอย่าให้มืดนะ
ไม่มืดไม่มืด
สังเกตเหยื่อนะครับดูเหยื่อดูที่เหยื่อ เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ฮะ
เอาละครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับ
หนึ่งแล้วนะครับ
หนึ่งครับหนึ่งแต้มนะครับ อ๋อดู action ดูดูดูท่าดูท่าครับผมเยอะครับท่าครับท่าเขาเยอะมากครับ
ดูดูดู
นี่ครับ ครับ
เข้าตาแล้วเกิน
โอ้ยโอ้ยนะครับผม
นี่นะฮะนี่นะฮะ
ลายสวยเลยครับตัวนี้โอ้ย
สวยไหมสวยไหม สวยไหมอ่า นะครับ แรงดีจริงๆนะ นี่ครับ โอ้ยหลุดเลย ช่างแม่งนี่ครับ ชะโดใช้สวยนะครับ นี่
จับไปดีครับ ท่าน
ครับ สวยมาก